ดูความชัน เดินขึ้นลงลื่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
กลับละ
<laughs> แกงเขียวหวานไก่ ขณะนี้เวลาตีห้า ตอนนี้คือเริ่มเก็บเต็นท์กันแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น
จะตายกลางทางแล้วนะไอ้ไม้อะ
เช้าวันที่สามครับ ออกเดินทางกันต่อไปที่ checkpoint สาม ระยะทางของวันนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลได้ ใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงถึง แสงแรกมาถึงนะฮะ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับ คาดว่าน่าจะถึงประมาณ
หกโมง
หกโมงเช้าอ่ะ
เย็นนี่
<laughs> ก็ค่อยๆเดิน ค่อยๆ save พลังงาน วันนี้ผมคิดว่าผมไม่น่ารีบ ใครรีบก็ไปก่อน ใครไม่ไหวก็ให้บอกนะครับ
วันนี้เดินเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ตรงนี้เวลาหน้าฝนใช่ไหม ก็จะมีน้ำตกลงมา แล้วก็คอยจิบๆน้ำไประหว่างเดินทางเนี่ยฮะ
เวลาเดินทางแล้ว
พักเกี่ยวน้ำไว้
อืมแก้น้ำก็ไว้ตรงนี้ Um, our rain drop ยัง อีเดบ้องนี่นะ
ต้นไหนครับสีแดงเนี่ย กินได้
สองกิโลเมตรแล้ว เดินมาไม่ถึงชั่วโมงเลย จะเจอวิวสวยๆเนี้ย มีกำลังใจเดินต่อเยอะเลยครับ เจอทางขึ้นอีกแล้วครับ เดินขึ้นอีกแล้ว
真的吗？真的，我已经够脸盲了。
รู้สึกหิวอีกแล้ว เดี๋ยวเดินขึ้นตรงนี้เสร็จเนี่ย ก็จะหาที่นั่งกินข้าวแล้ว อาหารระหว่างทางครับ แกงเขียวหวานไก่ ชีวิตคนเราครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงฮะ ช่วงขาลงนะครับ เลือกรองเท้าให้ ปลายเท้าเหลือหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเดินลง แล้วปลายเท้าเราเนี่ยมันไปชนกับตัวด้านหน้าของรองเท้าเนี่ย เล็บนะครับ มันก็จะไปโดนกับปลายรองเท้า ทำให้เราเจ็บ ตลอดทาง บางขั้นเนี่ยถึงขั้นถอดเล็บเลยนะฮะ อีกนะครับ เวลาลงนะครับ ให้ใช้ส้นเท้าตรงนี้นะครับ ตรงส้นเท้าตรงเนี้ย เป็นตัวถึงพื้นก่อน เวลาเบรกเนี่ย ตัวส้นเท้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำเบรกได้ดีเป็นอันดับหนึ่ง อีก again อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง เออ
ไฮเวย์
<laughs> เออ ขายาวนี่หว่า แค่ก้าวขาข้างหนึ่งอะ ก็ยากแล้ว เจอกำแพงฮะ ไม่ไปเหรอ
กลับละ
<laughs> เฮ้ย แค่ฉันเจอเธอฉันก็ถอดใจ เดินต่อไปอย่างนี้ บางทีก็เหงา ตอนนี้เราเจอเนินฮะ มึงบินไม่ได้ ตอนนี้จินตนาการว่าเต็มเป็นสล็อต
นี่ต้องคานจริงนะเนี่ย
เป็นไง ฮะ ได้เลยพี่ พี่แชมป์ รอกันบนยอดนะ
ภาพโคตรแย่เลยอะ
<laughs> ได้อยู่
ไม่ ไม่ได้กันไม่ไหวแล้ว
เอาให้มันดูเหนื่อยกว่านี้หน่อยดิ แสดงให้เนียนๆหน่อย เอาให้ดูเหนื่อยกว่านี้หน่อย
พี่นี่ยังไม่เหนื่อยเหรอ
<laughs>
ถามจริง เหนื่อยกว่านี้ก็
ดูดิ แสดงเนียนทุกคนเลย แกล้งเหนื่อย
ไปเรียนกับครูเงาะเหอะ
<laughs>
พันห้า
นี่หนึ่งพันห้า
พันห้าแรก
เมื่อกี้เนี่ยนะ
มีพันห้ากันเหรอ
ใช่ครับ พันห้ามีสอง
ห้ามีสองอัน
แล้วที่สองอยู่ไหนวะ
อันนี้พันห้าแรกพี่ พันห้า แล้วก็เดินลงไป พันสี่
เดินลงพันสี่
ลงไปพันสี่ แล้วขึ้นมาพันสี่ห้าสิบ แล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆยาวๆ ไปอยู่ที่พันสอง แล้วขึ้นมาพันห้า
โอ้โห
โอ้
มันโหดที่พันสองนี่นะ
นู่นนะครับ คือ ซี พี สอง ที่เราเพิ่งนอนไป แล้วเราเพิ่งจากมา อยู่ปูน ตอนนี้เดินมาได้ เก้ากิโลครึ่ง เป็นเวลา สี่ชั่วโมงแล้ว <laughs> ระวังระวัง
ก้าวขาไม่ออกแล้ว
<laughs> พักกินข้าวก่อนครับ ตอนนี้นะฮะ เรามานั่งพักกันอยู่ตรงนี้ หลังจากที่เราสตาร์ทจากจุดนี้นะครับ เดินขึ้นลงลื่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ตัวนี้คือลงสุดละ แล้วก็ขึ้นอีก นั่งพักเอาแรงสักหน่อย ดูความชัน
โอ้โห
อะไร อะไร เป็นไงบ้างครับ
เนินนี้
หืม โอ้โห อีกคำหนึ่งเลย
ไม่ต้องมองทางสูงครับ มองตรงเท้าก็พอ
ฮะ <laughs> อย่างแงนหน้า
อย่างแงนหน้าเด็ดขาด
ดูที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ นี่คือเขาแหงนหน้าคุยกันเลยนะ ดู เป้ากูแตกไหมเนี่ย เป้ากูแตกไหมเนี่ย ดังแควกเลย ไม่สูงเท่าไหร่ แต่สูงเลยหัว
พักทีละจุด
เราเดินมาจากจุดนี้ครับ ตรงนั้นคือที่ที่เรากางเต็นท์เมื่อวาน เราเดินมาถึงจุดนี้ได้ไง เดินเลาะมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปต่อ
เจ็บใช่ไหมครับ
คือขนของ overload ไปหน่อย
อ๋อโอเค
แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวรอดู
ครับ
เดี๋ยวผมก็ลงไปกินเฉาก๊วยรอแล้ว นั่งรอแถวนั้นแหละว่า จะขึ้นมารับไหม ครับผม
โอเค
เห็นหมู่บ้านแล้ว ดูนะหมู่บ้านอยู่ไหนดูนะ
ห้ามสะบัดมัน
ปึ๊บ
ลองช่างมัน
นู่นนะหมู่บ้านเห็นไหม เนี่ยหมู่บ้านเนี่ย
ข้างหลังอีกเยอะไหมครับ
ดู
น่าจะเยอะอยู่ครับ
ก็เดินไปนี่
ไม่แน่ใจ
เดินไป เดินไปเดินไป
ตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบคนรวมสตาฟ
เดินไป จนถึงหมู่บ้านนู่นน่ะ รีบๆ
ห้าสิบคนเดิน
อ๋อห้าสิบคนเดินเจ็ดสิบคนเดิน
โอ้ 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 อีกนิดหนึ่งความสดชื่น รออยู่ข้างหน้า ตรงนี้มันมีอะไรอะ ถึงนานหรือยังพี่ อุ้ย มีเฉาก๊วยด้วยอ่ะ หาที่นั่ง ใจด้วย ข้าวผม สุดท้ายเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่รอรับกลุ่มสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ก็เดินกลับที่พักกัน
ใช่
จะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีกรอบ <laughs> เพราะถ้าไปก่อนเนี่ย
ไม่อยากขึ้นมาแล้ว
ต้องขึ้นมารับ โอเค ตอนนี้ sweeper ก็มาถึงแล้ว แล้วก็ ที่เหลือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยกำลังไล่เดิน
พักผ่อนเอาแรง ตอนนี้กำลังเดินถึงที่พัก น่าจะมืดๆแหละ เดี๋ยวเจอกันข้างหน้า สวัสดีครับ มีอะไรให้ถึงซุ้มประตูแล้วครับ เดินต่อเลย โรงเรียนบ้านแม่หาด ไปพี่ ข้างหน้าตั้งขบวนรอรับแล้ว
นี่ครับ และแล้วก็มาถึงนะครับ ตอนนี้
รู้สึกว่ามีแรงเดิน
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอเค
อาการเป็นไงบ้างครับ
อ่า
<laughs> พูดไม่ออกนะเหนื่อย
อ่ามัน
อย่าถามกูเยอะ กูเหนื่อย
พี่ก็เดินก่อน
โอ้โห นี่ครับ สมาชิกรอต้อนรับฮะ อันนี้แก๊งหมูป่าครับ ผู้รอดชีวิต
ไปนู่นพี่ตรงโรงทะเบียนเลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ยอดครับ
มีซีนที่สุดแล้ว คนเข้าก่อนถ้าได้ซีนนี้นะ
ตัว ยี่สิบแปด ชั่วโมงของนี่
นั่งพักสักพักหนึ่งก็ได้นะครับ นั่งพักสักพักหนึ่งก็ได้
ตอนนี้เวลา อ่า
อาจจะโยกบนล่าง
กลุ่มสุดท้ายได้มาถึงเป็นสองคนสุดท้าย เดี๋ยวให้พี่เขาไปพักผ่อนกันก่อน เดี๋ยวเราก็เหมือนกันฮะ
โอเค ครับ
พักผ่อนเดี๋ยวหาที่อาบน้ำนั่งกินข้าวกัน โอเค เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู อ่า
ผมยืนรอตรงนั้นตั้งแต่หกโมงครึ่งอ่ะ
หกโมงครึ่งเลยเหรอ
เออคนเดียวอ่ะ
มือรอไหม
กูนอนตั้งแต่
โอ้โห
พรุ่งนี้ออกแปดโมงครึ่งนะ
ไม่เดี๋ยวพี่ไปอีสแตน
ไม่ให้แปดโมงครึ่งประมาณเก้าโมง
อาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
ดีแปดโมงครึ่ง แต่นอนแล้วกันสามคนนอนแล้วกันก็ได้นะ
เดี๋ยวมีพี่นี่